เธอดมเหรอ เธอสลามกินได้ไหม
กินได้
ฮะกลัวใครอ่ะกลัวตัวเองเหรอ
ที่ตักไอติม
ใช่เหรอย่า เธอเขาติงตองปะ
เกียงตอง
น่ารักไหม
แล้ว
ทุกคนมันเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอย่างนี้อ่ะ
Damn.
อันยองสวัสดีค่ะวัน
อันนี้ก็
วันนี้นะคะปอก็จะมาพักลบนะคะจากการเล่นเกมเนี่ยมา relax บ้างนะคะอันนี้ไม่รู้ว่าเรียกว่า relax หรือว่ามามาคาเฟ่นะคะทุกคนคือปอเนี่ยกว่าจะลากเฟิร์นนะคะมาทำคลิปวันนี้ได้คือแบบว่ายากเย็นแสนเข็ญเหลือเกินเพราะว่าเฟิร์นเนี่ยค่อนข้างขี้เขินขี้อายนะคะตอนแรกเนี่ยบอกว่าขอใส่แมสได้ไหมบอกว่าไม่ได้ห้ามใส่แมสเพราะว่าน้องๆเนี่ยเห็นหน้าเธอหมดแล้วกลัวใครอ่ะกลัวตัวเองเหรอหน้าตาออกจะน่ารักขนาดนี้ทุกคนวันนี้นะคะปอก็จะมาทำสลามค่ะซึ่งสลามวันนี้นะคะก็เป็นร้านหนึ่งที่ค่อนข้างดังมากๆเลยนะคะคือเขาเนี่ยทำเก่งทำเนียนแล้วก็น่ากินด้วยอ่ะเธอสลามกินได้ไหม
กินได้
ฮะสลามกินไม่ได้
กินได้
กินไม่ได้สลามกินไม่ได้นะคะทุกคนมันคือของเล่นที่รักคือมีเด็กหลายๆคนเนี่ยเคยกินสลามแล้วก็เข้าโรงพยาบาลเนี่ยหลายคนแล้วนะเว้ยเธอรู้ปะวันนี้นะคะปอก็จะมายกหน้าที่นะคะให้เฟิร์สเนี่ยเป็นคนทำแล้วก็ปอเนี่ยเป็นคนถือขึ้นมานะคะเนื่องจากว่าเราเนี่ยไม่มีโต๊ะนะคะก็เลยต้องมาใช้มือถือเอาละกันนะคะปอก็สั่งมานะคะนานแล้วค่ะประมาณหนึ่งเดือนที่แล้วแต่ก็ยังไม่ได้ทำวันนี้ก็คือเฮ้ยเห็นน้องๆเนี่ยปิดเทอมแล้วเออต้องหาอะไรใหม่ๆลงช่องบ้างก็เลยเฮ้ยนึกขึ้นได้ค่ะชวนเฟิร์สมาทำเลยนะคะผม มาเราจะมาให้เฟิร์สนะคะเปิดดูว่าภายในกล่องนะคะมีอะไรบ้างนะคะโอ้โหเดี๋ยว ของแถมเยอะมากๆเลยดูสิอ่ะหยิบมาสิ อย่างแรกคืออะไร
นี่คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้คืออะไรเธอ
ที่ตักไอติม
ใช่หรอ
อืม
แล้วมันใช้ยังไงอ่ะอ๋ออย่างเงี้ยเหรอวิดีอ่ะก็คือเซตนี้นะคะมันคือเซตที่เกี่ยวกับไอติมเนาะทุกคนสลามไอติมประมาณนี้นะจ๊ะมาหยิบมาเลยส่วนอันนี้คือ
เป็นอะไรอะที่ใส่ปะ
เออมันคือที่ใส่ไอติมเว้ยคือแบบแพ็กเกจคือดีมากเลยนะให้มากี่อันอะ
สองอันเอ้ย
ให้มาเขาให้เรามานะคะจำนวนห้าชิ้นเลยนะทุกคนเยอะมากๆเลยนะคะแล้วก็อันนี้เนี่ยเซ็ตแค่ไม่กี่บาทนะคะประมาณ สองสามร้อยเนาะอุ้ยทุกคนนี่ค่ะ
คุระมุ
คุโรมิเอ้ยคุโรมินะคะ
<laughs>
นี่เลยนี่นี่นี่น้องคือคุโรมินะคะทุกคนแล้วก็อันนี้นะคะก็จะเป็นถุงเท้าด้วยนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยเขาอ่ะให้เรานะคะเอามาไว้ตกแต่งหน้าตาของไอติมของเรานะจ๊ะเฮ้ยหน้าตาโคตรน่ารักเลยนี่ค่ะเรามาแกะแล้วก็อันนี้เลยค่ะชิ้นใหญ่ของเรานะคะเฮ้ยเธอต้องถามว่าเธอเคยเล่นสลามหรือเปล่า
นี่ ไม่เคยเล่นไม่เป็น
อ่าวันนี้แหละเฟิร์สก็จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันดียังไงทำไมเด็ก ถึงชอบเล่นการอุ้ยทุกคนหน้าตาคือแบบว่าดูสิทำดีมากเลยนะเป็นแพ็กเกจที่แบบโอเคเลยอ่ะเธอแกะอุ้ย บือแกะแกะหน่อยครับได้ยินเสียงปะ
อุ้ยโอ้
อะไรหรอดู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  มันเป็นแบบนี้เลยนะคะทุกคนนี่คือเป็นสลามร้านนี้นะคะเพราะว่ามันก็เหมือน เหมือนทรายอ่ะทุกคนอ่ะเธอดมเหรอ ก็คือกลิ่นเนี่ยไม่ได้หอมเลยนะเฮ้ยมันเปียกๆอ่ะ ก็เราจะมาลองตักสลามดูนะคะนี่เลยแบบนี้นะคะทุกคนเป็นอะไรอ่ะมันเป็นอย่างนี้อ่ะแล้วก็ให้เอาให้เอาอันนี้นะคะมาใส่กับพลาสติกที่เป็นถ้วยนะคะทุกคน
ได้มาได้มา ใช่
นี่นี่นี่มาดูกันว่ามันจะได้ผลไหม
อ่ะ
เออ มันเป็นแบบนี้ทุกคนมันคืออะไรอ่ะอากาศร้อนไปหรอน้องก็เลยละลายหรือเปล่าแต่มันก็ได้อยู่นะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราทำดีๆนะคะทุกคนนี่เห็นไหมได้ละมันก็จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เอาเมโลดี้นะคะแปะลงไปพร้อมกับโรย
ตัวอันนี้ก่อนแล้วกันนะ
เออเอามาโรยหน่อยสิอ่ะโรยเข้าไปโรยเข้าไปไม่ต้องเยอะนะว้าย
นี่แค่นี้พอ
อุ้ยหน้าตาก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ๊ะทุกคนดูสินี่คือหน้าตาไอติมของเรา ปิดแล้วก็ห้าบาทค่ะห้าบาทสิบบาทค่ะ
เอาไปขายใครใครอยากซื้อทักมาเลยนะ
เออนี่ดู เออค่ะสีสวยมากๆเลยค่ะเป็นแบบสีชมพูออกบานเย็นบานเย็นหน่อยนะคะทุกคนทำไว้หลายๆอันแล้วก็เดี๋ยวเอาให้แฟนคลับดูว่าเฮ้ยแต่ละอันเป็นยังไงนะจ๊ะอันนี้คือเป็นฝีมือของปอซึ่งไม่เกียบมากๆเลยเห็นไหมทุกคนมันเป็นอย่างเงี้ยนี่ อันนี้คือเป็นฝีมือของเฟิร์สนะจ๊ะให้ดูใกล้ๆน่ารักไหมคะทุกคนฝีมือเฟิร์สเฮ้ยอันนี้คือถือว่าแบบผลงานดีนะเพราะว่าไอติมเนี่ยออกมาเป็นกลมๆเลยนะคะแล้วก็ช้อนนะคะ
นะ โคตรกลมอ่ะ เอาไว้ตักกินใครอยากกินทักมาเลย
ใช่แล้วก็แล้วก็ตักกินง่ำนมทากินนั่นแล้วมัมทากินนั่นแล้วแต่ต้องบอกว่าเขาเนี่ยให้มาเต็มแบบอัดแน่นอันนี้เลยนะคือให้มาเยอะมากๆเลยอะไอติมนะคะลูกละหนึ่งบาทค่ะทุกคนอันนี้คือเป็นรสเอิ่มสตรอเบอรี่นะจ๊ะเห็นไหมน่ากินไหมเห็นไหมคะว่าสีเนี่ยมันแบบมันละมุนมากๆเลยนะพอเราแบบว่าดูใกล้ๆอะค่ะทุกคนอยากรู้ว่าถ้าเราเนี่ยเอาออกมาทั้งหมดนี้เนี่ยมันจะเป็นยังไงวะเธอเจกู
ไม่เอา
ตะกูกูกู คือถ้าโดนผมนี่คือแบบว่าเอาออกยากเลยนะคะทุกคน
ทุกคนมาบอกเป็นไรเมื่อกี้
กึกกึกกึกกึสลาม เธอออกกล้องหน่อยอย่าก้มหน้าก้มตาสิเออ
ไม่เขากำลังแต่งอยู่ไงอีกอันนึงเอามา
อ๋อกำลังแต่งอยู่นะคะทุกคนตอนนี้คือล่าสุดนะคะเอาไอติมเนี่ยมาเล่นแล้วค่ะเห็นไหมไอติมของเรานะคะเนื้อดีค่ะเนื้อนุ่มเนื้อเด้งนะคะแต่ว่ามันแบบค่อนข้างเปียกไปหน่อยย่า หุ้ยจืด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 เธอเขาติงตองปะ
ติงตอง
น่ารักไหม
และ
นี่ หุยทุกคนดูนี่สิ
ไง น่ารักปะล่ะโอ้โหดูดิไง
จริง
อันนี้ขายนะขายยี่สิบบาท
ใช่ค่ะ อันนี้คือไอติมนะคะถ้วยละยี่สิบบาทนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะ เป็นฝีมือเฟิร์สนะคะ สุดยอด สุดยอด อุ้ยน่ารักมากเลยหวี ถามว่ามันสนุกไหมปอว่ามันก็เพลินนะเธอเนาะ
ใช่ต้องว่างๆไงคนว่าง
ใช่ มันก็เพลินๆอยู่นะคะก็ปอว่านะ
ใช่
ตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ย ปอชอบมันนะที่สุดแล้วที่เฟิร์สทำดูสิ มันแบบมันน่ารักอะเออ เอาละค่ะ ก็ถ้าชอบให้พวกเราเนี่ยมาทำคลิปแบบนี้อีกนะคะ ก็ต้องกดไลค์ให้ปอกันเยอะๆเลยนะคะ ส่วนคลิปหน้าพวกเราจะมาทำอะไรก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ฝากกด
กดไลค์
กด
แชร์
กด
กด subscribe ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ฝากติดตามช่องโดมิด้วยนะครับ เอาละค่ะ บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันนะครับ บ๊ายบาย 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 ปิดกล้องกันดีกว่าครับ ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน